โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับแอปนี้นะจะเป็นแอปแนวลงทุนนะครับ เช่าเครื่องขุด bitcoin นะครับ ก็สำหรับแอปนี้เนี่ยสายฟรีไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับ จะต้องลงทุนเท่านั้นเนาะ โดยการลงทุนขั้นต่ำของแอปนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนที่เป็นสายลงทุนนะครับ แล้วอยากจะลงทุนกับเว็บไซต์ที่เพิ่งมาใหม่นะครับ ก็ลองศึกษารายละเอียดต่างๆของเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยได้จากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ใครสนใจเนี่ยผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ไปลองสมัครตามมากันดูได้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นหน้าตาของการสมัครสมาชิกนะครับ โดยช่องแรกเนี่ยให้เพื่อนกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าไม่ต้องกรอกเลขศูนย์นะ หลังจากนั้นก็กดรับ โอ ที พี นะครับ แล้วก็เอา โอ ที พี มากรอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อผู้ใช้นะ มีให้กรอกประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากกรอกเสร็จก็กดยืนยันได้เลย โอเคครับ ในหน้าของการล็อกอินเนี่ย มันก็จะมีให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์กับรหัสผ่านเนาะ แล้วก็ถ้าใครที่ลืมรหัสผ่านก็สามารถกดลืมรหัสตรงนี้ได้นะครับ หรือใครอยากจะดาวน์โหลดเป็นแอปก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย แนะนำว่าเล่นบนเว็บไซต์จะเสถียรที่สุดแล้วก็ดีที่สุดแล้วนะครับ โอเค หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาเว็บไซต์เนาะ โดยหลักๆแล้วนะครับ เว็บนี้ก็มีไม่กี่เมนูนะ มีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก่อนอื่นเนาะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูหน้าแรกกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์การลงทุนนะครับ ที่ทางเว็บไซต์เนี่ยเขาเปิดให้เราลงทุนเนาะ ตอนนี้ก็มีให้เลือกลงทุนอยู่ประมาณ หกเจ็ด แบบนะครับ อ่า มันจะมีอันแรกนะครับที่เป็นการลงทุนแบบ สองร้อยหกสิบแปด บาทเนาะ นี่เราลองกดเข้ามานะครับ อ่านรายละเอียดก่อนนะครับ สำหรับการลงทุนอันนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าจะต้องมีคนลงทุนครบ หนึ่งพัน คนก่อนนะครับ ถึงจะทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้ สิบสี่ วันนะครับ แล้วก็พอครบ สิบสี่ วันเนี่ยเราก็จะได้รับปันผลนะ ซึ่งปันผลนะครับเขาไม่ได้มีระบุไว้ที่ชัดเจนนะครับว่าพอครบ สิบสี่ วันเนี่ยเงิน สองร้อยหกสิบแปด จะได้รับปันผลเท่าไหร่นะครับ สำหรับเว็บนี้ก็ผมคิดว่าเขาเพิ่งเปิดใหม่นะครับ บางทีรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ต่อไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูพวก วี หนึ่ง ถึง วี หก กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ วี หนึ่ง เนี่ยก็ใช้เงินลงทุนประมาณ สามร้อยสามสิบ บาทนะ อันนี้เขาก็จะมีระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าจะได้อัตราปันผลเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อวันเนาะก็เขาเฉลี่ยมาให้ละอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า บาทนั่นเอง แล้วก็ถ้าใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนแล้วก็ไปแนะนำนะครับ เพื่อนๆมาลงทุนเนี่ยก็จะได้รับเงินปันผลตามนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ ใครที่อยากจะลงทุนนะครับ ก็ลองเป็นตัวนี้ดูก่อนก็ได้นะครับ มีรอบการปันผลเนี่ย เจ็ด วันนะครับ อ่า ประมาณนี้นะสำหรับ วี หนึ่ง แล้วมันจะมีพวก วี สอง วี สาม อะไรแบบเนี้ย เพื่อนๆก็ลองกดเข้ามาดูนะครับ อันนี้เนี่ยเงินลงทุน สองพัน นะ ได้เงินปันผลอยู่ที่วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า สูงสุดอยู่ที่ หกหมื่น นะ หกหมื่น ตัวนี้ก็ อ่า ได้ปันผลอยู่ที่วันละ สี่พันสองร้อย นะครับ จะสังเกตเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีอายุขายอยู่ เจ็ด วันเท่ากันหมดเลยนะครับ นี่ แต่ก็จะมีราคาแล้วก็ปันผลที่ไม่เท่ากันนะครับสำหรับเว็บนี้นะ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะลงทุนนะ ก็ให้เพื่อนกดมาที่หมวดของฉันเนาะ แล้วก็กดไปที่หมวดคำว่าเติมตรงนี้นะครับผม โอเค หลังจากที่เพื่อนๆทำการกดเข้ามาเนาะ ก็ให้เรากรอกนะครับจำนวนที่จะเติมเข้ามาตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปนะครับ จากนั้นให้เราทำการกดส่งนะครับ อ่า โอเค พอกดส่งเข้ามาก็จะขึ้น คิว อาร์ Code แบบนี้นะครับ ปกติเลย เราก็ทำการแคปไปเติมในหน้าธนาคารนะครับ เงินมันก็จะเข้ามาในเว็บไซต์อัตโนมัติเลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเมนูการถอนเงินกันนะครับ ถ้าใครอยากจะถอนเงินก็กดเข้ามาตรงคำว่าถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค หลังจากกดเข้ามาเนาะ ก็ให้เพื่อนกดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มนะครับ เพิ่มการชำระเงินนะครับ ในหน้านี้นะครับ อันแรกก็ให้เราเลือกธนาคารที่เราใช้นะครับ หน้าที่สองก็ใส่เลขบัญชี หน้าที่สามใส่ชื่อเรานะครับ แล้วก็ทำการกดแอดได้เลยนะครับ โดยในส่วนของการถอนเงินนะครับ ก็มีขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อย บาทนะ ถ้าใครที่จะถอนเงินเนี่ยยอดต้องมากกว่า สองร้อย นะครับ แล้วก็ไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมด้วยนะ ซึ่งการถอนเงินเนี่ยจะช้าจะเร็วเดี๋ยวผมมาทำคลิปอัปเดตให้อีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับแอปนี้เนาะโอเค แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามีคำว่าลุ้นอั่งเปาด้วยนะครับ นี่เราลองกดเข้ามานะสำหรับแอปนี้ก็จะมีอั่งเปาให้เราลุ้นด้วยนะครับ โดยเราสามารถที่จะมาอ่านกฎกติกาได้นะครับสำหรับอั่งเปาเนี่ยจะมีแจก สิบโมงของทุกวันนะครับ โดยการแจกแต่ละวันเนี่ย โดยจะมีมูลค่า สองพัน บาทนะครับ แล้วก็จะแจกแค่วันละ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเนาะ ซึ่งอั่งเปาตรงเนี้ยผมก็ยังไม่ชัวร์นะว่ามันเล่นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอลองศึกษาดูอีกสักนิดนึงก่อนละกันนะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับว่าไอ้ลุ้นอั่งเปาตรงเนี้ยมันเล่นยังไงนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงเนาะที่เป็นรูปจานนะครับเนี่ยตรงเนี้ยวงล้อเนี่ยแหละนะครับ ให้เพื่อนๆลองทำการกดเข้ามาดูนะ สำหรับวงล้อตรงนี้ก็จะเป็นวงล้อสุ่มเงินนะครับ โดยสิทธิ์นะสิทธิ์ที่เราจะเอามาหมุนวงล้อตรงนี้หาได้จากการที่เราเนี่ยลงทุนซื้อเครื่องขุดนะครับ หรือไม่ก็ไปแนะนำเพื่อนแล้วเพื่อนเขาลงทุนประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถมาจับรางวัลได้นะครับ ต่ำสุด สิบ บาท สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับวงล้อตรงนี้ แล้วก็มีการเชิญเพื่อนอะไรต่างๆด้วยนะ แล้วก็มีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ สำหรับการเชิญเพื่อนเนี่ย ใครอยากจะเชิญเพื่อนก็คัดลอกลิงก์ไปแนะนำต่อได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเว็บไซต์นะครับ แบบเต็มๆเนาะ อ่า สำหรับใครอยากจะดูเว็บไซต์เต็มๆก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูได้นะครับ นี่หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับเว็บนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับเว็บไซต์ลงทุนเว็บนี้เนาะ ใครที่สนใจนะครับ รับความเสี่ยงชื่นชอบในการลงทุนเนี่ย ก็ลองศึกษารายละเอียดดูนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ใครจะลงทุนก็ เอาเท่าที่เราไหวเนาะ คำนวณดีๆนะครับ เพราะว่าทุกเว็บเนี่ยมันอยู่ไม่ถาวรนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ